สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องวิถีชีวิตคนภูไทเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ละพาพี่น้องมาชมท่งก่อนเนาะค่ะ ก่อนละไปขุดปูก็ชมบรรยากาศท่งนาก่อนเนาะค่ะ บรรยากาศท่งนาก็ละแห้งแล้งจักหน่อยนะคะ ยามนี้มันเป็นยามแล้งเนาะค่ะ หญ้าก็ไม่ค่อยได้นะคะ มีงัวพร้อมนะคะ เลี้ยง สาวภูไทก็เลี้ยงงัวไปพร้อม เลี้ยงควายไปพร้อมนะคะ ขุดปูไปนำนะคะ มาค่ะ บัดนี้เฮาก็มาขุดปูกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือฮูปูเนาะค่ะ ปูหลายหลายนะคะ ฮูปูหลายคักค่ะ เลือกขุดเอาแต่ฮูใหญ่ๆ เนาะค่ะ ถ้าฮูน้อยมันก็จะโตน้อยเนาะ เฮาก็เลือกเอาแต่ฮูใหญ่ มันจั่งได้โตใหญ่เนาะค่ะ มาขุดกันเลยจ้า ตอนนี้ก็เห็นโตปูแล้วเนาะจ้า แล้วเฮามาจกเอาปูกันเลยจ้า จับได้แล้วจ้า อันนี้ก็เป็นโตผู้เนาะจ้า เบิ่งอ่างมันเนาะจ้า มันเป็นโตผู้เนาะ ดินอ่อนๆ นะจ้า ขุดก็ง่าย ฮูก็ตื้นนะจ้า มันเป็นดินทรายเนาะจ้า ตัวนี้ตัวใหญ่เนาะจ้า ตัวนี้เป็นตัวแม่เนาะค่ะ ตัวแม่มันจะใหญ่แหน่จักหน่อยเนาะ ตอนนี้ก็ได้ปูพอป่นแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้ก็สาวผู้ไทก็เลยอยากคุมส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ แดดฮ้อนแฮงค่ะ ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ ปิดท้ายด้วยบรรยากาศทุ่งนาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง สาวผู้ไทก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้เนาะจ้า มักก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ให้สาวผู้ไทแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ